สวัสดีครับ เกม พี จี อาร์ ก็เอาไว้ก่อนนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรอ่ะ เพราะว่าผมขอทำอัปเดตใหม่ของ Honkai Impact ก่อนนะครับ ผมยังไม่ได้เล่นอัปเดตใหม่เลยแม่งเปิดมาแม่งเนื้อเรื่องหลักไอ้เรื่องเสริมไปแล้วนะครับ ขออภัยนะครับหลายอย่างจริงหลายอย่างกูทำไม่รู้ทำอะไรก่อน บางบางอันก็ต้องทำก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะเยอะเป็นพิเศษไง อีกอย่างบางอันก็ต้องอะไรไม่รู้ ต้องเร่งทำก่อนนะพูดง่ายๆเอ้าแล้วไอ้นั่นอยู่ไหนวะ เอ้าทำไมมีแต่ตรงเนี้ยคืออะไร ร้านค้าอะไรเลย <coughs> เฮ้ยชุดนี้กูซื้อได้นะเนี่ย เฮ้ยคุณผู้ชม อันดับแรกเลย มันมันเหลือเหลือสี่สิบหกวัน สี่สิบหกวันช่างแม่งกูซื้อก่อน คุณผู้ชมผมซื้อก่อนนะ เดี๋ยวผมก็มาเล่นให้ดูเว้ยซื้อก่อนเอี้ยชุดดีชุดดี <laughs> อุ้ยอันนี้แครอล โอ้มันใช้แพงจัง อันนี้มีการก่อสร้างครับขออภัยจริงครับ โอ้ my god เนื่องจากเสียงก็ดังเลยหาวันนี้ มันหาไอ้นั่นยังไงวะมันคืออะไรวะ เจ้าแม่ง บางอันก็ไม่มีแล้ว ลงผลิตเร็วๆดิเฮียช้าไอเวน เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดด้วยอันธมิตร ไม่รู้มีอะไรบ่ายบ้างลืมละ บางอย่างผมก็ขอซื้อไปก่อนนะ เพราะว่าต้องเริ่มก่อน ไอตอนนี้โหลดนานเพิ่ง อ่ะคราวนี้มาขยับเลย กลางคืนแม่งก็ยังทำก่อสร้างเลยเว้ย มันไม่ใช่นะจงนะไอ้แบบเนี้ย กูไปดูแม่งแล้วเฮียช้าชิบหายเลย <coughs> รีบหรืออะไรวะ รีบสร้างไปไหน แต่ก่อนก็ไม่เห็นรีบงี้เลย โอเคชุดว่ายน้ำมีมาแล้ว ไม่เหมือนไม่มีอะไรเลยเว้ย เหมือนจะมีนะแต่ก็ไม่มีนะคืออะไรไม่รู้ มันลดห้าเปอร์เซ็นต์เลยว่ะคุณผู้ชม เอ้ยมันลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยว่ะ ทำไมไอ้ตัวนี้มันลดเยอะจังวะ ตัวอื่นกูไม่เห็นจะลดอย่างนี้เลย นะครับ ชุดนี้ผมเคยเล่นรีวิวไปแล้วนะ ในอะไรวะ ในอะไรไม่รู้ลืมแล้ว เอ๊ะมีอะไร ตรงนี้ก็กิจกรรมนี่แหละ ที่เรากำลังเล่นอยู่ เหลือแต่โปเนียเนี่ย โอ้โห มันจะมาขายอีกไหมวะ โอ้ย ตายตายตาย มีแค่นี้เว้ย อีกอันก็เป็นอะไรไม่รู้ช่างไป ปล่อย บี พี <coughs> ร้าน บี พี บางบางอย่างก็ไม่อยากได้เลย หลักๆก็มีประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวนี้มีอะไรไหม ไม่มีอะไร แพ็กเกจเนื้อเรื่อง ตัวนี้ก็ไม่มี แต่ว่าตรงนี้มี เนี่ย อันนี้เคยเล่นแล้วนะ แต่ไม่รู้ว่าทำไปในคลิปไหนนะครับ ผมจะไม่เล่นซ้ำแล้วกันนะครับ เพราะมันไม่จำเป็นขนาดนั้น มันค่อยเอามาขายอีกรอบ แต่ก่อนมันอะไรนะ แต่ก่อนมัน คนมันชอบเยอะเหรอ ทำไมเขามาขายอีกรอบวะ เอามาขายบ่อยแล้ว เออ ไม่รู้มันเปิดช่วงไหนลืมแล้วแพทไหนไม่รู้ เอามาขายซ้ำ ก็ดีนะครับ ก็ดีเหมือนกัน เอามาให้สุ่มซ้ำ เฮ้ย แต่ก่อนมันให้สุ่มแล้วไม่ได้ซื้อว่ะ ลืมแล้ว โอ้ย เยอะจังเลยนี่ ต้องแรงขนาดไหนมึงจะเยอะขนาดนี้อะไรอธิบายเยอะขนาดนี้ ต้องแรงขนาดไหนก่อนนะครับ ไม่ได้เป็นถุงมือนะถุงมือ ลุยเลย ขอไปท่านผู้ชมก่อสร้าง ไม่ มันเป็นเวลาเลิกงานนะ เวลาเนี้ย คุณไม่ควรทำอย่างนี้ครับ มันรบกวนชาวบ้านเดี๋ยวคนที่นอนหลับพักผ่อนนะครับ อะไรของเขาก็ไม่รู้ ไม่มีกล้าขัดหรอก
私がいるから。
ขบวนเลยเอเจนต์
無道
โอ้ย แหลกไอ้เหี้ย นี่ผมปรับภาพต่ำสุดนะ เกมมันแรงเกิน นี่แหละเป็นเหตุผลที่ต้องเล่นในคอม เอาสาธิตไปไอ้จัง สาธิตไป เอาจบแล้วเหรอ
私が先陣を切ろう。
What What is เออ กระตุกกระตุก
隊員を甘やかしすぎない。
เอาแค่มาทดลองถุงมือได้มีอะไร
特に誰かさんはヘリアのやり方で未来を切り開く。
ถ้าจบธรรมดาอย่างวะ ทำไมทำไมทำไมธรรมดาจังอ่ะ มันไม่จริงจังเลยนะคะ ต่อไปนี้ นี่ อันนี้ อันนี้อ่ะที่จำเป็นที่สุด เราจะได้รู้ว่าลิเลียเป็นยังไง ในร่าง Ultimate ร่าง Power Up ร่างที่กระทืบมินาโตะได้นะครับ ว้าว โคตรเท่ ผมว่าตัวละครมันดูไม่สวยนะ มันดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ มันทำออกมาเท่มากกว่านะ เสียดายตรงนี้ไม่ค่อยสวยเลยนะครับ โอ้ร่างเดิมมันสวยกว่าเยอะเลยนะครับ <laughs> อันนี้เหมือนร่างมาร มารเข้าสิงอะไรอย่างนี้ ไป
大丈夫。私がいるから。私が先陣を切ろうか。いや。
ประจวบแรก ว้า ต้องขอไปนะครับ มันภาพไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โทรศัพท์ผมไม่ไหว ดูดิ ขนาดนี้ยังแหลกเลยอ่ะ เล่นกระตุกเลยเงอะงะเลยอ่ะ ไม่รู้ทำไง ไอ้จังสาธิตไป
やるな。左上、右下。下がる。やよ。当たれ。
เดี๋ยวเอาใหม่ดิ ไรเดอร์คิก ไป
そろそろ出発しよう。守ることこそ私の誇り。
ละครประเภทชีวภาพธาตุไฟฟ้า ได้รับการป้องปกป้องจาก
大丈夫。私がいるから。
สาธิตแล้วไอ้จัง เล่นให้กูดูหน่อย
で、新しい明日を飛ばす。
เปิดด้วย หัวโคงาน
背中は任せて。
チャンスをあげる。あんたは私はこれを取らないよ。いや、獣人、倒れろ。
พอใจแล้วนะไอ้จังคุง
そろそろ出発しよう。
โอ้ยเยอะจัง
隊員を甘やかしすぎなかった。
อุ้ย แดชเป็นการโจมตี
決着をつけよう。バルキリーだから当然の勝利だよ。
ผมต้องบอกว่าต้องเป็นอะไรที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมก็ต้องข้ามนะครับ โอ้ my god ไม่ถูกใจเลยอ่ะ มันอะไรอ่ะ คุณทำให้สีไม่พอใจนะ รู้ไหม สีไม่ค่อยชอบเลยอ่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เราต้องรอดูตัวต่อไป เอ้ยอย่าเพิ่งว่าผมนะ เออ แล้วแต่ อันนี้แล้วแต่คนเนาะ ใครชอบก็ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะ แต่ว่าผมไม่เปิด อืม
大丈夫。私がいるから。
รำคาญรถเว้ยวะ
私に任せて。自由自在。目が回るでしょ。天外よ。万兵を切る。
อันติทำให้เธอหวั่นไหวได้
逃がさないよ。おめでとうの時間だよ。祭りの音で
เต็มที่เลยไอ้จัง
福を招く。
สาธิตมัธยมให้กูดูเรื่อยๆเลย เอาให้เธอพอใจ
背中は任せて。体勢を崩す。
สวย ดีมาก ทำดีมากน้อง
そろそろ
ไปหาไปเบื้อก
決着をつけよう。私が先陣を切る。テリアのやり方で未来を切り開く。
กูหนีแล้ว เอ๊ะ เหมือนทุกขบวนท่าจะคล้ายดูเรนดอลนะครับ ดูเรนดอลฟอร์มใหม่ Power Upgrade มันใช้ทีมนี้ด้วยอ่ะ ผมไม่ได้เปิด ไม่ได้เปิดตัวอีกตัวนี้ อืม ลำบากลำบนได้
大丈夫。私がいるから。
ไอจางกำลังสาธิตให้ดู ขอบคุณครับ
あんたの番。逃げるな。左上、右下。下げる。
私が相手ちゃんと聞いてね。祭りの音で福を招く。
花に届け。万兵を切る。背中は任せて。そろそろ決着をつけよう。そろそろ出発しよう。守ることこそ私の誇り。
ขันชิบหายเลยกัดกูเนี่ย อุ้ยคราวนี้กลายเป็นวีต้า โอ้เหนื่อยโอ้ ไม่ไหวแล้ว กดดีเข้าไป โอ้ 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 นอนดีกว่า ไอ้จัง ไอ้จังสาธิตเสร็จ สาธิตเสร็จ เดี๋ยวค่อยมา
師匠、ご指導ください。
มันนานกับไอ้ตรงนี้มัน <laughs> สอนเยอะแยะโอ้ คอมโบเยอะจริงๆเลยตัวใหม่เนี่ย
我が決意、剣のごとく、恩に着るよ。もう限界。もっと本気を出すよ。目が回るでしょ。風のごとく。我が心、雨を人わず。すべては僕の手の中に星とともに。
失われた世界に沈むがいい。あなたに届け。自業自得。やこっちは吉祥の証。
แมวป่า
意のままに。速度を上げるよ。
แต่เมื่อกี้อะอะไรนะ
我が心、雨を
問わず。
ไอ้เหี้ยกูเกินกูเออ
我が決意、ついてこられる。
先にご飯を食べようぜ。
あれ、もう食事の時間？
みんなで行こう。
กูจะเป็นบ้าตายแล้วเนี่ยจะจบแล้วใช่ไหมเย็ดแม่เออโอ้โหเป็นแผนเป็นแผนรีวิวตัวละครที่นานมากโอ้เนี่ยถ้ากูเป็นแทบเป็นลมอ่ะดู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 มึงทำมันดู ซี จี ยังไงวะแล้วนี่เล่น ซี จี ยังไงเล่น ซี จี นี่อันใหม่การละสิการสิ้นศูนย์คืนสู่แสงไปลุย
前へと進む。異性より来たりし挑戦者。君はいずれ望むすべてを手にするだろう。死が存在しない世界。無数の明日があるなら誰もし放題だ。赤ヘリアが好きそうな世界だね。君たちの時間は完全に永遠に意識を存在させる。私は闇の中でしか生きていけない。ヘラの力がどんどん増してってる。数がどんどん増えてる。背中は任せて。やよ。当たれ。体勢を崩せ。はっやっはっ。勝利をつかみます。
โอ้ย โอเคครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ ขออภัยที่มีเสียงรบกวนครับตามใครที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe นะครับ